หากคุณติดอยู่ใต้หิมะถล่ม การถ่มน้ำลายสามารถช่วยคุณได้ ทันทีที่คุณหยุดเคลื่อนไหว ให้ทำรูเล็กๆรอบใบหน้าของคุณ ถ่มน้ำลายออกมาในช่องอากาศนั้น และดูว่าแรงโน้มถ่วงพาน้ำลายไหลไปทางไหน จากนั้นก็เริ่มต้นหาทางออกด้วยการขุดไปในทิศทางตรงกันข้ามนั่นเอง ถ้าอยู่ดีๆ คุณสังเกตเห็นว่าน้ำลดลงจากชายหาดอย่างรวดเร็วและอย่างไม่คาดคิดจนไปถึงพื้นท้องสมุทร คุณควรเตือนทุกคนที่อยู่รอบตัวและหนีไปให้เร็วที่สุด เพราะเวลาที่น้ำอยู่ไกลจากชายฝั่งเกินกว่าปกติแบบนี้ มันจะเป็นสัญญาณของการเกิดคลื่นสึนามิ เวลาที่คุณอยู่ไกลบ้านไม่มีที่สูบลม และยางจักรยานก็แบนไปอีก นี่เป็นโชคร้ายแบบคอมโบเลยทีเดียว ในการจะซ่อมจักรยานของคุณให้หยิบหญ้าหรือใบไม้มา แล้วใส่มันลงไปในยางให้เท่ากันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะขี่ไปยังที่ที่ปลอดภัยแล้ว คุณรู้เทคนิคอื่นๆในการซ่อมยางแบนโดยที่ไม่มีที่สูบลมหรือเปล่า แบ่งปันวิธีการของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หากคุณถูกโจมตีด้วยกวางมูส เจ้าสัตว์เหล่านั้นมันตัวใหญ่มากจริงๆ ให้พยายามไปซ่อนหลังต้นไม้ สัตว์พวกนี้มีจุดบอดในสายตาของพวกมัน ดังนั้นพวกมันจะหาคุณไม่เจอ และคุณจะสามารถหนีไปได้ง่ายขึ้น ถ้าหมีดำกำลังไล่ล่าคุณอยู่ ให้จำไว้ว่าคุณไม่ควรหันหลังให้กับสัตว์ตัวนี้ หรือพยายามวิ่ง การกระทำแบบนี้อาจทำให้พวกมันก้าวร้าวขึ้นมาได้ ทางออกที่ดีที่สุดของคุณคือ ให้นอนคว่ำราบลงไปกับพื้น เพื่อปกป้องอวัยวะของคุณ เอามือมาวางซ้อนกันไว้ด้านหลังคอ เพื่อป้องกันหลอดเลือดแดงของคุณ และเป็นการแสดงให้มันเห็นว่าคุณไม่ได้เป็นภัยคุกคามอะไร แล้วก็อย่าปีนต้นไม้ด้วย พวกมันปีนได้เก่งกว่าคุณซะอีก โอ้ และถ้าคุณเห็นหมีโยกี้ อย่าพยายามทำตัวเหมือนตะกร้าปิกนิกล่ะ มันจะขโมยคุณไปทุกครั้งอย่างแน่นอน ในกรณีที่มีการลงจอดฉุกเฉินบนน้ำ อย่ารีบขยายเสื้อชูชีพของคุณก่อนออกจากเครื่อง คุณจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้โดยปราศจากความช่วยเหลือ เพราะว่าคุณจะลอยขึ้นเหนือน้ำไปอยู่บนเพดานของห้องโดยสาร สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดที่ต้องทำคือ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ และว่ายน้ำออกจากเครื่องบิน โดยที่เอาเสื้อชูชีพของคุณออกมาด้วย ในที่สุดเมื่อคุณออกจากเครื่องบินได้แล้ว คุณก็สามารถดึงสายพองลมออกได้ ถ้าคุณอยู่ในบ้านที่เย็นจัด และด้วยเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ไม่มีเครื่องทำความร้อนหรือไฟฟ้าเลย ให้หาก้อนอิฐก้อนใหญ่ หม้อดินเผาและเทียนไข จุดเทียนขึ้นมา และวางก้อนอิฐล้อมรอบพวกมันเอาไว้ จากนั้นให้คลุมเทียนด้วยหม้อที่คว่ำลง โดยการวางมันไว้บนก้อนอิฐ ทีนี้คุณก็จะมีฮีเตอร์ ดี ไอ วาย ที่สามารถอุ่นห้องทั้งห้องได้เลย ถ้าอยู่ในสถานการณ์ไฟไหม้ ให้อยู่ต่ำลงไปกับพื้น ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากตัวไฟ แต่เป็นควันต่างหาก เนื่องจากควันเบากว่าอากาศ และมันจะลอยขึ้นด้านบน ดังนั้นคุณควรอยู่ใกล้กับพื้นให้มากที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการสูดมันเข้าไปในปอด หากคุณติดอยู่ในกระแสน้ำดูดโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่าพยายามต่อสู้กับมันและว่ายกลับไปที่ชายฝั่ง คุณมีแต่จะหมดแรงไปอย่างรวดเร็ว แต่ให้พยายามว่ายน้ำขนานไปกับฝั่งจนกว่าคุณจะออกจากกระแสน้ำนี้ได้ และจากนั้นค่อยเข้าไปที่ฝั่ง
หากรถของคุณดับอยู่กลางทางรถไฟ และมีรถไฟกำลังเคลื่อนขบวนใกล้เข้ามา ให้คุณรีบออกจากรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นวิ่งออกจากเส้นทาง และมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่รถไฟกำลังวิ่งมา เพราะหากคุณเลือกทิศทางเดียวกับที่รถไฟกำลังเคลื่อนที่ไป คุณอาจจะได้รับบาดเจ็บจากเศษซากรถของคุณเอง และคุณอาจจะต้องคอยหลบชิ้นส่วนต่างๆที่กระเด็นออกมา อาการของโรคลมแดดที่พบบ่อยที่สุดคือ อาการคลื่นไส้และเวียนศีรษะแต่คุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณกำลังเป็นโรคลมแดด เพราะอาการเหล่านั้นอาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆก็ได้ เอาล่ะ ให้คุณลองกินอะไรก็ได้ที่มีรสหวานเช่นน้ำตาลก้อน หรือลูกอม หากพวกมันมีรสชาติที่ทำให้คุณรู้สึกสะอิดสะเอียนแล้วล่ะก็ ให้รีบขอความช่วยเหลือจากแพทย์ทันที คุณกำลังเป็นโรคลมแดดแน่นอน ลองจินตนาการว่ารถของคุณเสียอยู่ในที่ห่างไกลจากชุมชน และคุณเองก็ไม่มีโทรศัพท์หรือวิทยุสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือใดๆ ในกรณีนี้ยางอะไหล่สามารถช่วยชีวิตคุณได้ ให้จัดการเผามันซะ เพราะควันดำหนาๆของมันจะช่วยทำให้มองเห็นได้จากระยะไกล และมีโอกาสที่จะมีใครบางคนสังเกตเห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่จำไว้ว่าอย่าเดินไปไกลจากรถของคุณมากนัก เพราะบ่อยครั้งที่หน่วยกู้ภัยค้นพบเพียงแค่ยานพาหนะที่ถูกทิ้งเอาไว้ ในขณะที่เจ้าของรถจอดมันเอาไว้ตรงนั้น แล้วเดินไกลออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือ และพวกเขาก็มักจะไม่รอดชีวิต วิธีเอาตัวรอดจากคลื่นทะเลดูด คลื่นทะเลเหล่านี้เป็นกระแสน้ำที่ปรากฏใกล้ฝั่ง และพัดออกจากฝั่งด้วยความเร็วและแรงมหาศาล การว่ายน้ำสู้กับคลื่นชนิดนี้ไร้ประโยชน์ เพราะมันแรงมาก แต่พวกมันค่อนข้างเล็ก ดังนั้นคุณสามารถว่ายน้ำแนวเดียวกับชายหาดทิศทางใดก็ได้ เพื่อออกจากรัศมีคลื่น เมื่อคุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรมาดึงคุณแล้ว คุณก็สามารถว่ายน้ำตรงกลับเข้าฝั่งได้เลย เพียงแค่ต้องว่ายทำมุม อยู่อย่างปลอดภัยบนเครื่องบิน หน้ากากออกซิเจนตกลงมา ให้ใส่มันทันที แล้วค่อยสังเกตสิ่งรอบข้าง พยายามซื้อตั๋วเครื่องบินลำใหญ่ เพราะมันสามารถรองรับแรงกระแทก ในขณะลงจอดอย่างไม่ราบรื่นได้ ที่นั่งที่ดีที่สุดคือ ห้า แถว ใกล้ทางออกฉุกเฉิน ตามสถิติแล้ว เวลาที่เหมาะสมในการออกจากเครื่องบินอย่างปลอดภัย หลังจากลงพื้นอย่างกระทันหันคือ เก้าสิบ วินาที อ่านคู่มือความปลอดภัยและทำตามคำแนะนำของลูกเรือด้วย การหลีกเลี่ยงหรือเดินผ่านฝูงชนโอลหม่าน ถ้าคุณเห็นฝูงชนที่เริ่มตื่นตระหนก พยายามหาทางหนีรอบๆตัวคุณ และต้องมีแผนการหลบหนีสำรองไว้ในใจ อย่าพยายามเคลื่อนที่ตรงเข้าหาฝูงชน แต่ให้ไหลไปด้วยกันแทน วิธีนี้จะทำให้คุณไปถึงส่วนริมของกลุ่มฝูงชนที่กำลังโกลาหล และเปิดทางให้คุณหนีหรือเจอที่หลบ ยกแขนของคุณขึ้นด้วย เพราะจะทำให้คุณมีช่องสำหรับหายใจ วิธีควบคุมรถที่กำลังไถลให้กลับสภาวะเดิม ดูรถที่จอดอยู่ก่อนจะขับ ถ้าคุณเห็นน้ำแข็งที่กระจกหลัง มันเป็นตัวบอกใบ้ได้เลย ให้คุณวางแผนและขับตามแผนนั้นอย่างเหมาะสม อย่างเช่นระยะห่างในการเบรกควรมากกว่าปกติ สิบ เท่า ถ้ารถไถลอย่าเหยียบเบรกแรง แค่เอาเท้าออกจากคันเร่ง มันจะช่วยให้รถยึดกับพื้นถนนได้อีกครั้ง และคุณก็สามารถหมุนพวงมาลัยไปในทิศทางที่ต้องการได้ สิ่งที่ต้องทำเมื่อต้องเจอกับความหนาวนานๆ ลองสวมใส่เสื้อผ้าสามชั้น โดยเสื้อชั้นแรกควรเป็นสเวตเตอร์ขับเหงื่อ เสื้อชั้นสองควรเป็นฉนวนกันความร้อน และชั้นนอกสุดควรกันความชื้นและลม ควรหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าฝ้าย เพราะมันเปียกได้ง่าย และไม่ได้ป้องกันความหนาว ถ้าคุณกลับบ้านมาหลังจากใช้เวลาอยู่ในอากาศหนาวนานๆ อย่าเพิ่งรีบอาบน้ำร้อน มันจะดีที่สุดถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าและกินอาหารอุ่นๆก่อน สิ่งที่ต้องทำเมื่อคุณเจอสุนัขที่ไม่เป็นมิตร หรือสัตว์ป่า อย่ามองตามัน สำหรับสัตว์นี่เป็นสัญญาณว่าคุณมีจุดประสงค์ร้าย อย่าตื่นตระหนก ค่อยๆเคลื่อนที่ ให้สัตว์มีโอกาสกลับออกไปอย่างอิสระ ถ้าคุณมีกระเป๋าสะพายติดตัว อย่าสะพายมันไว้ให้ทิ้งมันไป มันจะช่วยให้เคลื่อนไหวง่ายขึ้น และอาจช่วยหันเหความสนใจได้ อย่าตะโกนใส่สัตว์เพื่อให้ดูน่ากลัวขึ้น นี่เป็นการกระตุ้นให้พวกมันพิสูจน์ว่าคุณผิด สิ่งที่ควรทำถ้าคุณสำลัก ใช้วิธีกระตุกหน้าท้อง ซึ่งเป็นการกระตุกแรงๆตรงส่วนบนของช่องท้อง ใต้ซี่โครง วิธีนี้ใช้เพื่อขับสิ่งที่อุดกลั้นทางเดินหายใจออกมา คุณสามารถทำให้ตัวเองได้ด้วย เพียงกำหมัดให้แน่น และวางแนบระหว่างซี่โครงของคุณ เอาฝ่ามืออีกข้างมาวางทับไว้ แล้วกระตุกดันมันให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่าลืมไอแรงๆในขณะที่ทำด้วย คุณคงเคยได้ยินมาว่าฟ้าจะไม่ผ่าซ้ำลงมาที่จุดเดิมถึงสองครั้ง แต่ที่นี่นั้นมันเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิด เพราะความน่าจะเป็นของการจู่โจมครั้งที่สองนั้น มีโอกาสค่อนข้างสูงทีเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณควรอยู่ห่างจากจุดที่โดนฟ้าผ่าลงมา ตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือการนอนลงในจุดที่มีลักษณะเป็นโพรงหรือร่องที่พื้นดิน เนื่องจากฟ้าผ่ามักจะเลือกจุดที่มีความสูงขึ้นมาจากพื้น และให้ทิ้งวัตถุที่เป็นโลหะ และโทรศัพท์มือถือของคุณไว้ให้ไกลตัวเมื่อฟ้ากำลังจะผ่าลงมาก่อนหน้าที่ฟ้าจะผ่า สามถึงสี่ วินาที คุณจะรู้สึกเหมือนมีรสชาติโลหะอยู่ในปาก และปลายผมของคุณก็จะชี้ฟูขึ้น หากเป็นเช่นนั้น ให้รีบนั่งลงทันที ในลักษณะส้นเท้าชิดกัน และวางมือไว้บนเข่า หากคุณสงสัยว่าวัตถุบางอย่างอาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วเกิดขึ้น หากคุณจำเป็นต้องตรวจสอบมัน ให้สัมผัสกับสิ่งนั้นด้วยด้านหลังมือของคุณ เพราะด้วยวิธีนี้หากมันมีกระแสไฟอยู่จริง และคุณถูกไฟดูด คุณจะสามารถดึงมือคุณกลับได้ง่ายกว่าการที่คุณสัมผัสมันด้วยฝ่ามือ เพราะแรงดูดจากไฟฟ้าจะทำให้มือของคุณกำแน่น และคุณจะไม่สามารถดึงมันกลับมาได้ มันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรง หากคุณพยายามทำตามค่านิยมผิดๆในการพยายามดูดพิษออกจากร่างกายหลังจากการถูกงูกัด เช่นเดียวกันกับการใช้ผ้าพันแผลและประคบด้วยความเย็นบนบาดแผลหรือทำให้แผลร้อนมากขึ้น สิ่งที่ถูกต้องที่คุณต้องทำคือการให้ยาต้านฮีสตามีนแก่ผู้ที่ถูกงูกัด ให้เขาดื่มน้ำมากๆ และรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลทันที ห้ามสัมผัสบริเวณรอบๆแผลเด็ดขาด มิฉะนั้นพิษจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
ครั้งหน้าถ้าคุณติดอยู่ในที่ที่ไม่มีแสงสว่างให้ลองจุดสีเทียนแทนเทียนไขมันสามารถติดไฟได้นานถึงสามสิบนาทีหากเจอไฟป่าให้เลือกวิ่งโดยพิจารณาจากทิศทางของลมเช่นถ้าลมพัดเข้าไปหาไฟให้คุณวิ่งไปในทิศทางที่ลมพัดมาแต่ถ้าลมตรงมาจากด้านหลังของกองไฟคุณควรเลือกวิ่งหนีเป็นมุมตั้งฉากกับมันวิธีนี้จะช่วยให้คุณรอดพ้นจากทั้งเปลวเพลิงและประกายไฟที่ถูกพัดมาพร้อมกับสายลมถ้าคุณตกลงไปในน้ำเย็นและไม่สามารถว่ายไปยังฝั่งได้ให้กอดเข่าแนบหน้าอกไว้และถ้าหากมีคนอื่นๆที่อยู่ในน้ำด้วยให้เกาะกลุ่มกันไว้เพื่อเพิ่มความอบอุ่นและรอจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง อย่าใช้น้ำเพื่อดับไฟที่เกิดจากน้ำมันในกระทะน้ำและน้ำมันไม่ควรผสมกันเพราะมันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมคุณควรดับไฟด้วยการกำจัดออกซิเจนด้วยการใช้ฝาโลหะหรือผ้าขี้ริ้วที่เปียกครอบทับไว้ ในการหลบหนีจากกระโปรงท้ายรถให้คุณมองหาที่เปิดจากด้านในซึ่งมันจะเป็นด้ามจับเรืองแสงรถยนต์ในอเมริกาที่ผลิตหลังปี สองพันสอง เป็นต้นไปจะมีติดตั้งไว้แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่ากว่านั้นให้คุณดึงสายไฟตรงไฟท้ายออกและเตะมันให้หลุดออกมาและคุณจะสามารถโบกมือยื่นออกมาจากช่องนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้ที่พบเห็น ถ้าคุณใส่นาฬิกาข้อมือแบบเข็มคุณสามารถใช้มันเป็นเข็มทิศได้โดยวางมันราบลงบนฝ่ามือถ้าคุณอยู่ในซีกโลกเหนือให้หันด้านเข็มไปทางดวงอาทิตย์แล้วทิศใต้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเข็มชั่วโมงกับเลขสิบสองแต่ถ้าคุณอยู่ในซีกโลกใต้ให้หันเลขสิบสองไปทางดวงอาทิตย์แทน ถ้ามีผึ้งเริ่มบินมาชนตัวคุณอย่างต่อเนื่องนั่นคือสัญญาณว่าฝูงผึ้งกำลังวางแผนมาต่อยคุณให้รีบหาที่หลบภัยโดยด่วนและคุณไม่ควรสวมเสื้อผ้าสีเข้มเข้าไปในที่ที่มีผึ้งชุกชุมเพราะพวกมันอาจคิดว่าคุณเป็นสิ่งคุกคามที่มันต้องป้องกันตัวเอง ถ้ารถของคุณเกิดเสียในที่ห่างไกลและไร้สัญญาณโทรศัพท์ให้คุณเผายางรถยนต์เส้นหนึ่งเพราะควันไฟหนาสีดำจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจได้อย่างแน่นอน ให้วางกุญแจรีโมทรถยนต์ไว้ที่โต๊ะหัวเตียงก่อนเข้านอนเสมอเพราะหากมีขโมยพยายามเข้ามาในบ้านตอนกลางคืนให้คุณกดปุ่มสัญญาณการขโมยและเสียงที่ดังขึ้นจะทำให้พวกมันตกใจหนีไปได้ ทีนี้สมมุติว่ามีใครกำลังจะมัดมือของคุณด้วยเส้นลวดให้พยายามงอข้อศอกเข้าหาชายโครงของคุณวิธีนี้จะช่วยให้คุณมีเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างข้อมือเวลาที่คุณยืดแขนออกและจากนั้นค่อยๆหมุนข้อมือของคุณเพื่อให้มือข้างหนึ่งหลุดออกมาจากช่องว่างนั้น หากคุณอยู่ในป่าและเสบียงอาหารหมด คุณสามารถกินเปลือกของต้นไม้บางชนิดได้ โดยส่วนใหญ่ควรเลือกกินเปลือกของต้นเบิร์ชหรือต้นสน โดยการตัดเปลือกส่วนนอกที่มีสีเข้มออกมา และเลือกส่วนที่นิ่มกว่าที่อยู่ด้านใน คุณสามารถกินมันดิบๆ หรือนำไปทอดหรือต้มก่อนเพื่อให้กินง่ายขึ้นก็ได้
ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่บนบก ไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งหรือไปเที่ยวที่นั่นในวันหยุดสุดสัปดาห์ คุณควรทราบสัญญาณการมาเยือนของสึนามิ บางทีอาจเป็นเสียงคำรามจนหูแทบดับที่ดังมาจากมหาสมุทร หรือพฤติการบางอย่างที่ไม่ปกติ เช่นน้ำแห้งเหือดอย่างรวดเร็วจนเห็นพื้นทะเล หรือกลับกันก็คือเห็นกำแพงน้ำปรากฏที่เส้นขอบฟ้า เช่นกัน ให้มุ่งความสนใจไปที่พฤติกรรมแปลกๆของสัตว์ ถ้าเห็นสัตว์รวมตัวกันเป็นฝูงขนาดใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ ซ่อนตัวในที่ต่างๆออกจากพื้นที่ หรือแสดงความกระวนกระวายมากผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณการมาเยือนของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทันทีที่คุณได้ยินสัญญาณเตือนภัยคลื่นสึนามิอย่าได้รีรอแม้แต่วินาทีเดียวให้อพยพในทันที ทิ้งข้าวของส่วนตัวและเอกสารต่างๆไป ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะคิดถึงสิ่งของเหล่านั้น พาคนที่คุณรักไปด้วยและใช้ระบบขนส่งเท่าที่ยังมีอยู่เพื่อออกจากบริเวณชายฝั่งในทันที หรือจะโดดขึ้นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ แล้วก็หนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เคลื่อนย้ายไปให้ห่างจากชายฝั่งมากเท่าที่จะทำได้ มุ่งหน้าไปยังเนินสูง ภูเขาหรือในป่า ถ้าเป็นไปได้ให้ออกห่างพื้นที่อย่างน้อย สอง ไมล์หรือราว สาม กิโลเมตร และ หนึ่งร้อย ฟุตหรือ สามสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ถ้าคุณติดอยู่กลางทางเพราะระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น เลือกอาคารที่สูงที่สุดและแข็งแรงที่สุด แล้วขึ้นไปยังส่วนสูงสุด นี่ไม่ใช่วิธีการหนีที่ดีนัก เพราะสิ่งก่อสร้างอาจถล่มด้วยแรงปะทะของคลื่นได้ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีทางไปไหนเลย เช่นกัน จำไว้ว่าถนนมักถูกคลื่นสึนามิพัดกวาด ดังนั้นหลังจากทุกอย่างจบลงแล้ว คุณอาจประสบปัญหากับการหาทางกลับไป ในกรณีส่วนใหญ่สึนามิเกี่ยวพันอย่างมากกับการเกิดแผ่นดินไหว นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงควรหนีไปยังพื้นที่เปิด ซึ่งไม่มีหรือมีอาคารน้อย เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเศษซากวัตถุตกใส่ ยิ่งกว่านั้นอยู่ให้ห่างจากเสาไฟฟ้า กำแพง สะพานหรืออะไรทำนองนี้ ถึงแม้ว่าโครงสร้างของมันจะดูแข็งแรง ก็สามารถถล่มลงมาหลัง after shock ได้ ให้เตรียมตัวฟังประกาศเตือนภัยคลื่นสึนามิและคำสั่งอพยพอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเขตที่เสี่ยงต่ออันตรายจากคลื่นสึนามิอยู่ในที่ที่คุณอยู่แล้วก็รอฟังคำแนะนำต่อไป จำเอาไว้ว่าเส้นทางการอพยพในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงและอันตรายจะมีสัญลักษณ์พิเศษเป็นรูปคลื่นและลูกศรบนนั้น ซึ่งจะชี้ไปยังทิศทางของพื้นที่ที่อยู่สูงกว่า ถ้าคุณตกลงไปในน้ำ คว้าขอนไม้ประตูหรือแพ พูดง่ายๆก็คือหาสิ่งที่ลอยได้และยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แม้ว่าคุณจะคิดว่าทุกอย่างสิ้นสุดและจบลงแล้ว แต่อย่าเพิ่งโล่งอกเร็วเกินไป สึนามิมาในรูปแบบคลื่นและอาจมีหลายลูก สิ่งที่แย่ยิ่งกว่าก็คือทุกครั้งคลื่นที่ตามมาจะใหญ่กว่าลูกก่อนหน้า แล้วก็เกิดขึ้นนานหลายชั่วโมง ดังนั้นเตรียมตัวต้านรับคลื่นที่อาจตามมา after shock และการรอคอยอันยาวนานอย่างมีน้ำอดน้ำทน พยายามหาข้อมูลที่เชื่อถือได้ทางรายงานวิทยุ ไม่ใช่ความคิดที่ดีนักที่จะเชื่อคำพูดปากต่อปาก หรือก็คือคุณอาจกลับไปเร็วเกินไปและเจอกับคลื่นลูกอื่นที่ตามมา